the most exciting person that i've ever come across in my life to come and share. right. well, i was wondering who that was. <laughs> that would be me. <laughs> but praise god, you know, when we are in alignment with god, life is exciting. amen. <laughs> เขาเรียกว่าอินท u c h กับพระเจ้าหรือติดสนิทในพระเจ้าพี่น้องจะเห็นว่าชีวิตในพระเจ้านั้น่าตื่นเต้น when we've got his life in us life is exciting ถ้าเรามีชีวิตของพระองค์อยู่ในเราชีวิตของเราก็จะน่าตื่นเต้น I'll say that again เอา when we're walking in alignment with God ถ้าเราเดินนะคะในเส้นทางที่ตรงกับพระเจ้า and we have the life of the living God in us และเรามีชีวิตของพระองค์ใน เรา life is exciting ชีวิตของเราเ <Amen. S 2> น,าน oh there is life out there มืน <Amen. S 2> แล้วนะคะ amen <ka. S 1> <I 'm, laughs> amen they're waking up well Dave did a very good job of waking us all up at the beginning so we're still awake amen <laughs> praise God you know sometimes life doesn't work out how we want it to หลายครั้งนะคะชีวิตของเราอาจจะไม่ได้เป็นไปตามใจที่เราต้องการให้เป็น And face challenges เราเจอกับเรื่องราวปัญหามากมาย face things that really hadn't a things we wish e h p p แลวเราอาจจะต้องเจอเรื่องราวบางอย่างที่บางทีเราคิดว่าทำไมเราจะต้องเจอใช่ไหมใครเคยมีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นบ้าง i f e of the living God in us แต่ความแตกต่างก็คือว่าถ้าเรามี ชีวิตของพระเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ในเรา We're not facing them by ourselves เราจะไม่สู้กับมันโดยลําพัง Amen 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 ไหม Amen You know I always love to just reach up and grab hold of God's hand <S พี่น้องนะคะข้พะพเจ้าชอบที่จะจับมือช่วยมือของพระเจ้าเอาไว้ and it is as real as if I'm I'm touching somebody's hand because it's God's hand <S แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จริงเหมือนกับว่าได้จับมือพระองค์เอาไว้เลย and that makes such a difference และนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิด การเปลี่ยนแปลงได้ we can get through this together เพราะว่าเรากําลังจับมือพระเจ้าเราจะบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกจะไปกับพระองค์ในสิ่งเหล่านี้ลูกจะเผชิญกับพระองค์พระเจ้ากับลูก r e เราไปด้วยกัน we're together amen we amen you know i've been so blessed this week by a couple of things that have happened that we really didn't want to happen ก็รู้สึกว่าเ ได้รับการอวยพระพรในสิ่งที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแต่ก็ได้รับพระพรได้รับ r ร a l l y b l e s s e d ได้รับพัะพร And o ร e of t h o s พร l e s s ั n g ก i s sat over there และพระพรนั้นก็นั่งอยู่ตรงนี้และพร s n a นั้นก็นั่งอ o s h u a นี e ก่ง s ตรงนี้แ e ะพระพรนั้น็น่อยูรนะพระพรให้กับอาจารย์มกะพระพรนกั่งอยู่นพระพรให้กั่อยจารย์ม้แกระพรกยู่ร t ก็นั่ i ยีรก็ไป่ยี่ยมยชัว ท n ่ o <One S 1> รงพยาา of the, One of the first things out of his mouth was I'll see you on Sunday และสิ่งแรกที่น้องโยชัวพูดนอนเตียงโรงพยาบาลก็บอกว่า And here we are seeing him on Sunday เจอกันที่ When he said that I thought Wow this is an amazing young man เจอกันที่โรงพยาบาลนะครับน้องเขาก็พูดอย่างนั้นแล้วก็ได้เจอกันเอาใหม่เ oh จอกันที่โบสถ์ในวันอาทิตย์นะครับแล้วน้องก็มาในวันอาทิตย์ แล้วก็พอเห็นหน้าก็ว้าวรู้สึกชื่นชมยินดี And I thought he's got such strength in him. แล้วก็เขามีกําลังของพระเจ้าอยู่ในเขา I thought where does that strength come from? ก็เลยถามในใจว่ากําลังนี้มาจากไหน Where is that passion in him that he says I'm going to see you on Sunday? ทำไมน้องเขาถึงสามารถบอกได้ว่าผมจะเจอกับอาจารย์ในวันอาทิตย์ And it comes from that relationship that he's got with God. มันก็มาจากการที่เขารู้จักกับพระเจ้านั่นเอง It comes from the strength that God gives him. มาจากกําลังที่พระเจ้าให้กับเขานั่นเอง It comes from godly parents that have passed this on to him. แล้วก็มาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะที่รักพระเจ้านั่นเอง That have passed this strength from God, from his mom, from his dad. ที่ได้ถ่ายทอดนะคะกำลังจากพระเจ้าไปถึงเขา And where have they got it from? และพ่อแม่เอามาจากไหน They've got it from their relationship with God เขาก็เอามาจากความสัมพันธ์ที่ติดสนิดในพระเจ้า They've got it because they realize the benefit of being part of the PCC family and coming and receiving from God เขาได้มาก็เพราะว่าเขารู้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว PCC เขารับจากพระเจ้า And we are a family together this morning แล้วเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่น้อง

Um, because here last Sunday and was listening this sermon throughout sermon here listening the week. wasn't last and was this i I to ก็อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาเพราะป่วยก็เลยฟังคำเทศนาออนไลน์นะคะ And again I was so blessed แล้วก็ได้รับพระพรมาก I was so blessed และได้รับพระพรเป็นอย่างมาก And I was I was listening to this man who was preaching ก็ฟังผู้ชายคนนี้ที่เทศนา And yeah I was thinking who is this man ถามว่าชายคนนี้คือใครกัน Who is this is preacher? ใครคือนักเทศคนนี้ How can he come out with such powerful truths? ทำไมแกถึงเทศได้ดีขนาดนี้ a I thought this guy is my husband. เขาสามีฉันนี่เอง I'm so blessed. รู้สึกว่าได้รับพรมาก But you know I thought this guy is also my pastor. แปลว่าผู้ชายคนนี้คือศิษยาพิบาลของฉันด้วย And I was so blessed. ให้ฉันรู้สึกได้รับพร And he's your pastor too. และอาจารย์ก็เป็นศิทยิภิบาลของท่านด้วย And you are you so b l ท่านก็ควรได้รับพระพรด้วย amen amen อาเมนไห amen but you know how is he able to preach like this and bring out such incredible truths from God's word และท่านสามารถที่นำพระคำพระเจ้าอันน่าตื่นเต้นนี้มาให้เราฟังได้ยังไงรู้ไหมคะ it's all to do with relationship เพราะว่าท่านมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า Because he e such has a a strong t r l i เพราะอาจารย์เขามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแข็งแกร่งในพระเจ้า That he doesn't allow circumstances to get the better of him าอาจารย์ก็เลยไม่ได้ยอมให้อนุญาตอะไรให้ที่มันแบบเป็นสถานการณ์นั้นมาแย่อาจารย์จากพระเจ้า Because I've seen him this week at facing challenges เห็นอาจารย์เจอกับหลายสิ่งหลายอย่าง Like I'm going be there Joshua, on Sunday แต่เหมือนกับโยชูวาที่บอกว่าไม่ว่าจะเจออะไรเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดยังไงฉันก็จะมาบวชวันอาทิตย์ And p a อ t o r Brian hasn't allowed these challenges to rob him of what God is doing in him and what God wants to do through him เหมืออกับพเจาประจไเรือนไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ยังบอกกับพระเจ้าว่าฉันจะไม่สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาขโมยความชื่นชมยินดีที่จะได้รับใช้พระเจ้า a อ e n We've got a wonderful role model here <ร> in this man. Mean นะคะตัวอย่างที่ดีมากนะะในผู้ชคนนี้ We really have We really have and his relationship with God and what he receives from God he passes on to us. และสิ่งที่เขาได้รับจากพระเจ้านะคะท่านก็ได้รับและส่งผ่านมายังพวกเรา but you know it's not just to make us feel good แต่ไม่ใช่เพื่อสอนเพื่อเรารู้สึกดี it so that we can pass on to others <ต> what we've received ที่เราได้รับแล้วเราจะได้ถ่ายทอดไปยังคนอื่นต่อ because what we r e c e i v e through god's word via pastor brian is something worth passing on เพราะสิ่งที่เราได้รับจากอาจารย์แรนนะคะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่เราควรจะถ่ายทอดและส่งต่อ so if you haven't listen to the message from last Sunday or if you have listen to it again it's amazing ใครไม่ได้ฟังคำเทศนาที่ที่แล้วก็ควรที่จะกลับไปฟังนะคะ and I know he's got something equally amazing if not more amazing to share with us today และว,วันนี้ก็เชื่อแน่ว่าอาจารย์ก็มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่จะแบ่งปันให้กับเราฟังด้วย because it's just a, a It's a privilege to sit and listen to God's word. เพราะว่าเป็นสิทธิพิเศษสําหรับพวกเราที่ได้นั่งฟังพระคำพระเจ้าแบบนี้ We should never take it for granted. เราอย่าเขาเรียกว่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวา Because God gives us His word, and what we receive from Him, we can pass on to others. เพราะว่าเมื่อเราฟังจากพระวจนะคำของพระเจ้าเราควรจะรับแล้วก็เอาไปเกิดผลและเอาไปแบ่งปัน Because God's ecclesia. a เพราะเราเป็นเอ็กเลเซียของพระเจ้า not just here in this in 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 this building อย่าเป็นเอ็กเลเซียค่ะเพียงในห้องสี่เหลี่ยม but we are God's ecclesia 24 7 out there ecclesia <_ an> หรือเป็นคริสตจักรของพระเจ้า24ชั่วโมง7วันที่เราอยู่ข้างนอก and people out there need to receive what we receive และคนที่อยู่ข้างนอกในโลกนะคะเขากำลังรอคอยสิ่งที่เราเนี่ยได้รับแล้วจากพระเจ้า so we have this responsibility to go out and be the ecclesia out there เรามีความรับผิดชอบในการที่จะออกไปเป็นตัวแทนของพระเจ้าข้างนอก to be role models เป็นตัวอย่างเป็นแม่แบบเป็นพ่อแบบ what life in the kingdom of God is all about. ว่าชีวิต ในแผ่นดินพระเจ้าเป็นอย่างไร To show people God's love <S และแบ่งปันให้กับคนได้ฟังถึงความรักของพระเจ้า to bring change to those around และนำการเปลี่ยนแปลงนะคะออกไปในโลกได้ but you know where does change start แต่การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่ม It starts with us, doesn't it? เริ่มต้นที่เราก่อน It starts with us. We cannot begin to think about bringing change out there if we're not changed ourselves. เราไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนข้างนอกได้ถ้าตัวเรายังเปลี่ยนก่อน now the lord has been saying so many things to us. พระเจ้าได้พูดกับเราหลายสิ่งหลายอย่าง and we heard last sunday that god has amazing plans for this area of Pun p u n p o n and also for phuket. และเราก็ได้ฟังไปแล้วนะคะว่าพระเจ้ามีแผนงานที่ดีสาหรับพุนผลแล้วก็สำหรับพวกเราทุกคน and another person that i was really blessed with this week was metuk. และอี <'s> คน <two> หนึ่ง <two> ที่ได้เป็นพระพร,ะพระให้กับอาจารย์มาเรตก็คือแม่ตุ๊ก She gave an awesome testimony last Sunday. ให้คำพยานที่ดีมากเลยเมื่อที่ที่ผ่านมา And I was so blessed to hear that. ข<พ>อบคุณมากค่ะ To know that there's this godly woman in tune with God and God speaking to her and she's speaking to us. ที่รู้ว่าเธอเป็นคนที่ใกล้พระเจ้าฟังเสียงพระเจ้าอย่างต่อเนื่องและเธอก็ได้แบ่งปันเสียงของพระเจ้านั้นให้กับเราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง and as i was thinking about her testimony and i was as i was praying about her testimony i saw a picture as well แล้วก็พอตอนที่ตัวเองนั้นได้เอาคําพยานของแม่ตุ๊กไปอธิษฐานค่ําควนกับพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ภาพเหมือนกัน And was a, vision a a dream a picture. We re, we re not going into vision I'm it picture. to or or get whether We're และไ o g เหม o อนกั e จะไม่มาเถียงกันเหมือนในที่ที่แล้วว่ามันคือความฝันหรือมันคือนิมิตนะคะ but God gave me this amazing picture พระเจ้าให้ภาพนะคะภาพหนึ่ง and it was of this church building แล้วก็เป็นภาพของอาคารที่จักนี้ on fire มีไฟนะคะ There was just flames there just all over the building. <laughs> but it wasn't burning up. It was still there. It wasn't destroying the building. And as I was thinking about it and as I was praying about it, I thought, hmm, I've read something about this kind of thing happening in the Bible. Moses n ั and the burning ได้ไหมโมเสกับต้นไม้ที่ไฟไหม้แต่ไฟมันไม่เผาผลาญ i l d i n นเป็นไฟที่อยู่อยู่เหนืออาคาร PCC แต่มันไม่ได้เป็นไฟที่ไหม้หรือทำลายและฉันกำลังคิดว่าเหมือน t มเ s กใ h พุ่มไม o ท i ่ไหม้แลามั่าปไร In the Bible, a lot of times when it refers to fire it's referring to to the presence of God และหลายครั้งเวลาที่พ่อพีพูดถึงไฟก็จะพูดถึงการทรงประทับการทรงสถิตของพระเจ้า and it was just like the Lord was saying the presence of God is all over the u i n g และพระเจ้ากำลังบอกว่าการทรงประทับการเคลื่อนไหวของพระเจ้าอยู่รายล้อมเราทั้งหลาย but you know, we all know that the church is not the building แต่เรารู้ว่าพวกเราเนี่ยนะคะ คิดจจักรไม่ใช่ตัวอาคารนะคะ We are the church, we are God's ecclesia แต่คิดจักรคือเราทั้งหลาย And we've come into His presence this morning และเช้านี้เราได้เข้ามาอยู่ภายใต้การทรงสถิตของพระเจ้า And that fire that the Lord wants that fire. Fire to fall to on us และไฟนั้นเป็นไฟที่พระเจ้าต้องการส่งลงมาอย่างเราทั้งหลาย so that when we go out there we take God's presence with us เพื่อว่าไม่ว่าเราไปที่ไหนเราก็เอาการทรงสถิตของพระเจ้าไปที่นั่นด้วย and the fire of God goes out there with us และไฟของพระเจ้าก็ไปที่นั่นกับเราด้วย everywhere we go ทุกที่ที่เราไป Any, anytime และทุกเวลา we take the presence and the power of God with us. เราต้องพาพระเจ้าไปด้วยการทรงสถิตการทรงประทับของพระเจ้าไปกับเราด้วย And as I was continuing to pray, the Lord reminded me of of another event in the Bible. และพออธิษฐานอีกนะคะพระเจ้าก็ให้นึกถึงเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งในพระคัมภีร์ว่า Which also included fire. เป็นเหตุการณ์ที่มีไฟด้วย The day of Pentecost. ก็คือในวันเพนเทคอส When the Lord Uh, fulfilled his promise that he would send the holy spirit เมื่อพระเจ้าทรงสัญญานะคะว่าจะทรง Uh, พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาจำได้นะคะ And the Holy Spirit came down upon the disciples <ล> as they were seeking Him. พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้เชื่อ uh, เหนือสาวกที่รอคอย uh, พระเจ้าตามสัญญานั้น And it was visible again as flames of fire. และมันก็เป็นสิ่งที่ uh, เห็นได้ชัดเมื่อพระวิญญาณลงมาแล้วมันมีไฟลงมาอยู่เหนือศีรษะพวกเขา And it changed the disciples. และมันก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเขา And they left that. place and they took the The presence of God with them. และเขาก็ออกจากสถานที่นั่นพาการทรงประทับของพระเจ้าไปกับเขาด้วย And thousands came to believe in in God. และมีคนเป็นพันพันคนที่กลับใจมาเชื่อพระเจ้า And so again we need that fire of God to come upon us. เช่นเดียวกันเราทั้งหลายทุกคนต้องการไฟนั้นที่มาจากพระเจ้า We need the presence of God to fill us. เราต้องการการทรงประทับของพระเจ้าเติมเต็มเรา ดที so that when out and are the ่ว่าเมื่อเราออกจากคิดจากนี้เราจะเป็นผู้ที่นำการทรงประทิการทรงประทับของพระเจ้าไปด้วย wherever we go amen amen ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามแต่ต้องเริ่มที่เราก่อนและเรามานะคะในการทรงประทับ ของพระเจ้าในวันนี้ And all we've got to do is just receive all that God has for us สิ่งหนึ่งที่เราต้องทําก็คือเราต้องขอรับจากพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา When I was listening to the sermon uh, in the week ตอนที่นั่งฟังนะคะคําเทศนานะคะ I just thought oh God I gotta get this <laughs> ก็เลยนะคะต้องแบบโออธิษฐานกับพระเจ้าว่าลูกต้องการที่จะรับฟังในสิ่งเหล่านี้ that was just my, my hearts got to get this was my my cry I've God แล้วก็เป็นหัวใจปรารถนาที่บอกกับพระเจ้าว่าลูกลูกต้องรับในสิ่งเหล่านี้ลูกต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ I've got to understand more and more who God is ลูกต้องเข้าใจมากขึ้นว่าพระเจ้าคือใคร Who God is in me ว่าพระเจ้าคือใครในตัวของโลก And who I am in Him และลูกคือใครในพระองค์ So that I can step out and walk in the full authority that เพื่อที่ลูกจะได้เดินออกไปในสิทธิอำนาจเต็มที่ที่พระเจ้าได้ให้ this I've get กับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกลูกไม่อยากพลาดจากสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดเช่นเดียวกันกับพี่น้องพี่น้องไม่ควรพลาด Who God is? และเข้าใจจริงๆว่าพระเจ้าคือใคร Who he is in us ว่าพระองค์คือใครในเรา allow him to breathe his life into us เราต้องยอมให้พระองค์ที่จะใส่ชีวิตของพระองค์ในเราทั้งหลาย step into our identity in him เราต้องก้าออกไปได้แล้วในความกล้าหาญ a n walk in the power and the authority that he has given to us และเดินออกไปในสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรา and what we receive from God และสิ่งที่พระเจ้าให้นั้น we can pass on to others เราก็สามารถถ่ายทอด because you know there are people out there that need that from us they, they need it from us so this morning catch some fire catch some fire from god amen if you, if you want some of it if, if your heart is hungry for this if, if you think yeah that's me i've got to get it stand with me Um, คนที่ฟังอาจารย์แล้วอยากได้ในสิ่งที่อาจารย์ได้รับ and, เราอยากจะขอในสิ่งที่อาจารย์ <and I S 1> ได้รับไม่ต้องยืนถ้าเราไม่เข้าใจนะคะเราอยากจะยืนเพราะหัวใจของเราปรารถนาในสิ่งที่อาจารย์ you ได้รับ ลูกขอที่ทําสํหรับคนที่เขายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในวันนี้ We thank you for your holy spirit fire เราขอบคุณสําหรับไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ And I just ask that you would fall upon us right now เราขอให้ไฟของพระเจ้าลงมาพระองค์ You would fall upon us right now ลงมาพระเจ้า In the name of Jesus นามพระเยซู And Lord I pray that we will get it อธิฐานว่าให้เราที่จะรับไฟนั้น We will get it เข้าใจ นน we will get all that you have for us. เราจะได้รับจริงๆตามที่พระเจ้านั้นได้สัญญา We are your ecclesia. ที่เราเป็น ecclesia. Give us what we need, Lord. Anoint us. ขอพระเจ้าทรงประทานให้กับเราในสิ่งที่เราควรจะได้รับในพระองค์ And what we receive from <อ> you, we will pass on. และเมื่อเราได้รับแล้วเราจะส่งต่อ Let us get it, Lord, this morning. เราเก็ตจริงๆพงเจ้าค่ะไม่ใชเก็ตเล่นๆพงเจ้าค่ะ In the name of Jesus, I pray. Amen. Amen. Amen.